โชว์ปลาหน่อยครับนะ ตัวใหญ่เปล่าอุ้ย มีไซส์ครับนะดูดิ สปูนตอง 8 2 กรัม
28ครับ
limited ด้วย
จะเรียน8อิมิแปดอิมิสั้น
ดูครับ โอ้โหเต็มเลยก็พอแล้วมั้งนะเท่ากับผม10 ตัวเลย ที่หายไปเฮ้ยจริงๆด้วยว่ะนะ ไปดิ โอ้มุดตอครับมุดตอมุดตอ พยายามผมวันนั้นนะ ให้ผมแบกปลาให้ ตัวเล็กๆครับนะ เล็กๆนี่ครับนะ สวัสดีครับนะทุกคน วันนี้มาตกปลา ที่อ่างเก็บน้ำที่อำเภอวานอนนะครับก็เดินทางกันมา ประมาณ1 ชั่วโมงก่อนจะถึงบ้านครับมี เพื่อนๆนักตกปลาเขาลงตกก่อนแล้วครับ เราก็จะมาในสปูนตรง8กับชุด UL คัน6 ฟุตนะครับ นี่ครับสปูนตอง8เดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยครับ โชว์ปลาหน่อยครับนะ ตัวใหญ่เปล่าอุ้ย มีไซส์ครับนะดูดิ สปูนตอง 8 2 กรัม
28ครับ
limited ด้วย
จะเรียน8อิมินแสนอิมินสั้น
ดูครับดู โอเคตัวใหญ่โอเคครับเดี๋ยวมารับชมกัน ต่อ จะต่อยังผมมันสิทธิ์อยู่
จับสองตัวไปอยู่จับ
นี่อยู่เลยครับนะไม้แรก
นี่ยังบัด น้องออกเนี่ย งงเลย ตัวใหญ่ครับเด็ก
อยู่ครับอยู่ ตีไปตีนแหนครับไม้เดียวเลยครับนั่นนะ
โตกันน่ารัก มาออฟหนึ่งหรือ
ครับนะ
น่ารักถูกยามจ้า
ตัวก็ไม่ใหญ่ครับ แต่ก็ได้เล่นอยู่
โอ้อย่าว่าบ่ใหญ่ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วนี่
นี่ครับ เหยื่อตกปุ๊บกัดปั๊บเลยครับ
ยังเดี๋ยวนี้
นี่ครับ
ถ้ากันเฮ็ดหยังอยู่ดิ
โอเคครับนั่นนะไปต่อเลยครับปลากำลังกัดดีเลยน่ารักก็โดนแล้วครับนั่นนะดูดิ
นักล่าล่ะ ช่วยแล้ว ช่วยแล้วอ่ะนะ
โดนกันทั่วหน้าครับ
เป็นหล่องหยังสักอย่าง
ร่องน้ำเสีย
เส้นขั้นผมบอกมาอย่างสั่น ต้องเสื้อเส้นขั้นไง
คันรุ่นนี้น่าซื้อมาใช้นะครับ รู้ยันเป็นร่องอะไรสักอย่างด้วย นึกว่าเรดาร์จับปลา
นี่ดิ
เฮ้ยจริงว่ะ ด้วยดิ เฮ้ย
เสื้อ
ไม่จริงมั้ง
จริง
ปลาเล็กก็นับหรือ
มันเป็นร่อง
มีน้อยกว่านั้นอีก อันนี้ถือว่าใหญ่แล้วเด้เนี่ย
ง่ายเลยดิ
เฮ้ย เงียบจัง ทำไมเราเงียบจังนั่นล่ะ เราจะโดนจริงๆหรือวันนี้
นักล่าชายฝั่งต้องไปเปลี่ยนชื่อนะ
ชิบหายชายฝั่งเอ้ยจริงๆด้วยว่ะนั่นนะ ไอ้ โอ้มุดตอครับมุดตอมุดตอ
ตัวใหญ่ตัวนี้
กัดดีๆเลยครับตัวนี้อุ้ยหลุดครับนั่นนะอุ้ยไม่หลุดครับ
บ่ใหญ่ดอกสันคันว่าสันติดเนี่ย
ติดหญ้าครับตัวไม่ใหญ่ครับ
ขัดอากาศ
นี่ นี่เลยนี่เลยทุกคน น่าจะรอดมาจากมองนะตัวนี้
ว้าว
โอเคครับต่อ งานนี้2แต้ม
ลุด3 4
อยู่ใส่วะ
เสื้อผมดิ ตกตามตรง
ขออีกหนึ่งไม้นะ
ชอบจะแต้มแล้ววะ
6มาใส่ด้วยหน่อย
โอ้น้ำคือเลือกแท้
น่ารักได้วะ
เฮ้ย มันรักโดนว่ะ
เร็ว
วิ่งเลยว่ะ ลากู โอ้โหตัวเดียวนี่ก็พอแล้วมั้งนะเท่ากับผม10ตัวเลย
6หรือ7 6ขึ้นหลายอ๋อ
โอ้นั่นไงออกไปแล้วตัวหนึ่ง
แต้มแรกบ่นับนี่ว่ะ6
โอ้ สุดว่ะน่ารักก็โดนไปแล้ว น่ารักแค่สปูนหรือ ไหนบอก
ไม่ใช่สปูนก็ จมดินนะวันนี้ผมบอกก่อน
โอ้เลิกว่ะ
จมดินแน่ไม่ใช้สปูนวันนี้ ไม่ลึกได้ไง คันผมบอก
โดนแล้ว5แต้มแล้วครับ5แต้มแล้ว5แต้มแล้วนะ
นับหรอกนะตกคนเดียว
ตกคนเดียวได้ไงล่ะ
แก้มก็ได้
โอ้
แล้วนี่
ยามผมวันนั้นนะ ให้ผมแบกปลาให้อ่ะ
ที่บ่ดราม่าบ่ละนั่นน่ะ อันนี้ก็หาเพื่อความอยู่รอดเด้อ
อยู่รอดของคน
ปลาแถวบ้านผมมันโตกว่าไง นี่แหละครับ ซ้ำนี่แหละ
ปลา
มันทิ้งไว้มันก็ไม่โตครับมันเท่านี้แหละ
เพราะว่า
กรรมพันธุ์ครับ
กรรมกร
กรรมพันธุ์ของปลา
วิธีดูกรรมพันธุ์นี่ดูยังไงครับ
จากแล้ว มันน้อยก็คือมันน้อยนั่นแหละ
อ้าวเบียดก็ได้
ทางก่อนผมค้นหาก่อน
เฮ้ย
ไป ลุย Let's go เพื่อเจอนักนะ เฮ้ยปลาเหนืออยู่กลาง นั่น
โอ้หลุด
รุดยับยับเลย
เอาตามมาซ้ำตามมาซ้ำโอ้
เอา กัดไป
ตามมาซ้ำว่ะ
ปลาจะกัดแบบ ผมไม่รู้
เฮ้ย6 แต้มว่ะ
สี่ว่ะ
6 แต้มว่ะ นี่ครับนั่นนะตัวปลา โคตรจิ๋วเลยครับ
สี่
ทำปลาเกลือปลาเค็มครับ โอเคครับผม
เอาไหลเลยบาน
เอาปลาออก
รู้แล้วคือจุดใด
แต่มันสิมากัดอยู่หน้าขั้น
ซ้อน
นี่ครับนะนะอยู่แล้ว ตัวเล็กๆครับนะนะ กระสูบเล็ก นี่ครับนะนะ
ตกหลุมไปได้โต
นี่ครับ
ตกหลุมปล่อยจม
ปลาเค็มครับตัวนี้
เจ็บจ้า
ผมก็ จัดไป
อ๋อปลาลูก
7 แต้มเอ้ย6 แต้มเอ้ย7 แต้มแล้วนะ
ปลาแห้งก็ตอนกระชากตอนเดียว กัดวะ กัดว่าติด
นาทอมบอกป่าหญ้าตรงนี้มีตัวครับนะนะ
มันกัดแต่ปรุงหย่อนเลย นี่ เวลั่น18ของจริง อย่าหลุดอยู่นะลูก หลายตัวแล้ว 8ครับ8 นาที ร่องน้ำนั่นน่ะ โอ้สปูตองแปดว่าทำงานเรื่องนี้เนี่ย
เออว่ะ
หมายถึงผมเนี่ย
ทำไมหมายถึงน่ารักหมายถึงผมมากกว่าไหม
ไม่สปูนผมยังไม่ได้ตัวเลยปกติได้แล้วนั่นน่ะ นะใจร้อนนะดิ
เอ้านี่ไงน่ารัก อยู่แล้วครับนะ ไม่ได้อยู่ที่เบ็ดนะอยู่ที่ป่าหญ้าครับ โอ้ตัวใหญ่ปานนั่นตี โอ้นึกว่าตัวเล็กครับนะ ไม่ใช่แล้วครับนะ กัดเหมือนตัวเล็กเลยครับ นี่ตัวเล็กจริงๆครับนะ โอ้ มันเกาะแหนขึ้นมาครับนะเห็นปลาไหมไม่เห็นผมก็ไม่เห็นครับ <laughs> นี่ครับปลา โอ้โห กระสูบ เอา มันกินจังไดนี่ นะดูดิครับมันไม่ได้กินเข้าตัวเบ็ดครับ อ๋อเข้าอยู่ครับเข้าอยู่ เอา8 แต้มแล้วนะ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับนะก็ได้ ปลากันไปไม่เยอะครับพอได้ทำกับข้าวตอนเย็นนี้ครับนะ ปลา กับ อ่างเก็บน้ำห้วยโทงครับโอเคครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับนะสวัสดีครับทุกคน